ไอสารลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ ไอสารพาเล่นเกมนะครับ วันนี้ ผมจะพาเล่นเกมFallout Shelter นะครับ เป็นเกมแนวแบบเอาชีวิตรอดที่อยู่ในโพรงใต้ดินอะไรประมาณนี้นะครับผม มาเล่นกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ฐานใต้ดินของเรานะครับผม โอเค อันนี้ก็คือสร้างฐาน โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เสียงมันดังไปนะครับ ผมขอเบาเสียงก่อน โอเค น่าจะดีละ ก็คือเกมนี้ครับ มันเป็นเกมสร้างฐานทัพ ไว้ใต้ดิน เห็นไหมครับ มันก็จะมีห้องตั้งแต่ห้องแรกก็คือห้องที่ควบคุมประตูต่างๆ เพื่อป้องกันเป็นด่านแรกที่ไม่ให้ใครบุกรุกเข้ามา แล้วก็ห้องพวกนี้ อันนี้จะเป็นห้องพลังงานไฟฟ้า ก็คือควบคุมพลังงานทั้งหมดที่อยู่ในฐานของเราอะครับ อันนี้จะเป็นห้องอาหาร ห้องดินเนอร์ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องมีอาหาร มีดินเนอร์ด้วย ส่วนในนี้จะเป็นห้องเกี่ยวกับน้ำ ก็คือ น้ำทั้งหมด ที่จะเอาไว้เลี้ยงคนทั้งหมดในนี้ครับ แล้วก็เลี้ยงอะไรต่างๆไว้ในนี้ด้วย ทีนี้ มันก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เอาไปดูแล น้ำ ดูแลอาหาร ส่วนในนี้จะเป็นห้องสำหรับพักผ่อน ตรงนี้จะเป็นคนครับ ว่าตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนอยู่ในนี้ของเรา อันนี้จะเป็นความพึงพอใจ มันจะเป็นเหมือนกับ happy bonus อะครับ ถ้า100ก็จะได้บวก10 แต่ตอนนี้เราได้บวก 6% อยู่ หลักการของเราก็คือ 1 เราต้องพัฒนาเมืองของเราอะครับ ให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป มากขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น quest ลับต่างๆที่อะไรที่ทำสำเร็จแล้ว เขาก็จะ เคลมมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่งหนึ่งคนออกไปผจญภัย เราส่งออกหนึ่งคนออกไป เห็นไหมครับ มันบอกว่าส่งหนึ่งคนออกไปผจญภัยปุ๊บ เราก็รับ โบนัสมาเลยว่า อันนี้ก็รับคนเข้ามาก่อน ตอนนี้เรามีทั้งหมด 8 คนนะครับ มี 1 คนที่ออกไปผจญภัยในโลกกว้าง เราสามารถเรียกกลับมาได้ตลอด ส่วนตรงนี้จะเป็นฐานที่เราจะต้องสร้าง ไปเรื่อยๆ เราก็แค่ควบคุมการทำงานของน้ำหรืออะไรต่างๆให้มันดีอะครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องระบบของน้ำ ตอนนี้มันได้ทีละ8ใช่ไหมครับ เราจะสร้าง น้ำ มาอีก1น้ำ น้ำ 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 แล้วเราจะเอาคนนี้ มาช่วยด้วย อันนี้เราจะรีคอร์เรียกกลับ ตอนนี้มันบอกว่า คนมันเต็มหมดแล้วครับ เราต้องสร้าง ไอ้ตัวนี้ครับ ให้มากขึ้น เดี๋ยวนะ ไม่สามารถสร้างได้แล้ว คุณต้องสร้าง living quartier เพิ่ม เพราะนั้นเราก็จะสร้างตัวนี้เพิ่มนะครับผม living quartier แล้วก็ขยาย เห็นไหมครับ มันจะเป็นห้องกว้างขึ้น เมื่อมันทำงานไปเรื่อยมันก็จะมี level up ขึ้นมา เห็นไหมครับ อันนี้ก็ collect เข้ามาเลย เรียกมันกลับมา คร่าวๆเราก็จะสร้างไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ดูแลอย่าให้พวกนี้เกรดตก อันนี้โรงอาหารเหมือนกับว่า โรงอาหารเราอาจจะต้องอัพโรงอาหารหรือไม่ก็ต้องสร้างโรงอาหารเพิ่มสัก1โรงครับ โรงดินเนอร์ โอเค เราสร้างโรงดินเนอร์เพิ่มขึ้นมา เพราะนั้นสร้างพวกนี้มันก็จะใช้ไฟเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ไฟเริ่มจะหมดแล้วเห็นไหมครับ เราก็ต้องมานั่งสร้างไฟ แต่ตอนนี้ ตรงนี้หมดละ250เราไปรับรางวัลก่อน Response โอเค เราได้รับรางวัลมาแล้ว ทีนี้มีปัญหาตรงที่ว่า ไฟมันผลิตแค่10นี่เองครับ คนเรายังมีเยอะอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าให้ถามผม ผมจะขยาย โรงผลิตไฟฟ้า ซึ่งมันต้องรอ125งั้นก็ต้องรอก่อน โอเค ผมจะผลิตโรงไฟฟ้าเพิ่ม เพื่อให้มันเพียงพอ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องพักผ่อนนะครับ เหมือนผู้หญิงผู้ชายเขาคุยกัน ตอนนี้ไม่มีอะไรสร้างได้ละ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำ นี่ก็เกี่ยวกับอาหาร นี่ก็เกี่ยวกับไฟฟ้า อันนี้ก็เกี่ยวกับ living room อันนี้จะเป็นลิฟต์ ที่จะสร้างได้คือต้องมีค่า C เนี้ยเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ปลดล็อกจะต้องมีคน 12 คน แต่ตอนนี้มี 10 คน นี้เราก็มาดูว่า เราทำภารกิจอะไรไปได้บ้าง ให้1คนใส่เวทปอน มีคนมาเพิ่ม น้ำก็ไม่พอ เอาคนไปนั่นก่อน ยังไม่ต้องให้เขาพัก ให้เขาทำงานก่อน เพราะตอนนี้อาหารกับน้ำขาดแคลน ตอนนี้เรามีทั้งหมด 11 คน ทีนี้เมื่อกี้มาคุยกันว่า ให้ใครใส่เสื้อ เนี่ยครับ มีไหม ไม่มีเกี่ยวกับเสื้อเลย ใส่อาวุธ มี1ชิ้น ได้น้ำแล้ว ให้คนนี้ติดปืน เนี่ย คนนี้ก็จะมีปืนเป็นอาวุธ ใส่เสื้อให้มันแตกต่างหน่อยดีกว่า จะได้รู้ คนนี้มีปืนแล้วก็ มีปืนด้วย แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ให้มันแตกต่าง เสื้อพวกนี้ครับ มันได้มาจาก ตรงนี้ครับ ที่เราแถมมา ที่เราจับเคมเมื่อกี้ครับ จับกล่องตรงนี้ครับ ทีนี้หลังจากนี้ก็คือ สร้างอาหาร สร้างน้ำ แล้วก็ successful 1 ห้อง มีคนมาเพิ่ม เราเอาไปใส่ห้องอาหารเลยครับ เพราะห้องอาหารต้องการคนเพิ่ม เขาต้องใช้ทั้งหมด 4 คน ตอนนี้แต่ละห้องเต็มหมดหรือยังเนาะ แต่ละห้องมีคนเต็มหมดแล้ว 4 คน โอเค ทีเนี้ยอาหารเราจะยังขาดอยู่ เพราะ แต่เราสามารถอัปเกรดได้ อัปเกรดจาก 18 ให้เป็น ให้เพิ่มขึ้นมาเป็นบวก 4 ได้ 18 19 20 21 22 เป็น 22 น้ำก็เหมือนกัน อันนี้คือเวลาตรงนี้ครับ มันคือเวลาที่ลดลงของการผลิต เวลาพวกนี้จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเลเวลของคนในนี้ครับ มันสูงขึ้น อันนี้ล็อกแล้ว Store Room Number of Item and สัตว์ที่คุณสามารถเรียกได้ ยังไม่พอ ต้อง 300 เห็นไหมครับว่าน้ำเราอะ ทำได้แล้วไฟฟ้าเราก็ทำได้แล้ว เหลือแต่อาหาร ที่ต้องรอ level up ทีนี้ไฟฟ้ามันเยอะแล้วเราก็เอาคนไปพักบ้าง ห้อง living room เนี่ยครับ ก็คือถ้าหนุ่มสาวมาเจอกันอย่างเงี้ยครับเขาก็จะคุยกัน ถ้าเขาถูกใจกันสุดท้ายเขาก็จะเป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีลูกมาให้เรามันก็จะเพิ่มปริมาณคนเข้ามาด้วยครับเพิ่ม happy ตัวนี้ได้และเพิ่มปริมาณคนด้วยแล้วจากคนนั้นนะจากเด็กก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ คร่าวๆจะประมาณนี้ครับ สำหรับเกมนี้ ตอนนี้อาหารเรายัง ใช้เวลาในการผลิตนานอยู่เพราะว่า คนที่อยู่ในอาหารนะยังเลเวลต่ำอยู่ เดี๋ยวผมดูก่อน เลเวล2คนนี้เลเวล1คนนี้ เลเวล2คนนี้ เลเวล2กลุ่มคนที่เลเวลต่ำๆอะครับมันก็จะทำให้ผลิตช้าเพราะนั้นอาหาร แต่ความพอใจของเราอะกำลังอยู่ในเกณฑ์สีเขียวอยู่ซึ่งโอเคอยู่ เนี่ยครับเกมนี้ก็ไม่ยากแต่มันจะมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ มันจะมีคน มีศัตรูเข้ามาทำลายมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดทีนี้เราก็มาดูว่า เราจะ อัพ เกรดต้องใช้375เลยอะ อัปเกรดอาหาร มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะเร่ง ก็คือตัวนี้ แต่มันก็ต้องเสี่ยงด้วยว่ามันอาจจะเกิดไฟไหม้เกิดขึ้น ถ้าไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ ค่าความแฮปปี้ของแต่ละคนเนี้ยสูญเสียลง แต่มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาคือถ้า ถ้าผ่านนะครับ ก็จะได้ค่า XP เพิ่มเข้ามาประสบการณ์ แล้วก็ได้นี้มาอีก 36 อารมณ์เหมือนกับว่าต้องเสี่ยงดูครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม น้ำก็จะหมดละ แต่น้ำยังเหลืออีก 5 วิ อาหารเหลือ 17 วิ อันนี้ครับ ตัวนี้แหละที่เปิดกล่องเนี่ยแหละครับ ที่มันจะทำให้เราได้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา อันดับต่อมาสิ่งที่ผมอยากจะทำมากเลยก็คืออัปเกรดอาหารขึ้นมา เพราะว่าอาหารสำคัญมากๆ และอย่างต่อมาเลยก็คือ สร้างไอ้ที่ใหม่เมื่อกี้ครับ สโตร์รูม ฝ่าย store เอาคนไปดูแลหน่อย ถ้าไม่มีใครดูแลห้องก็จะมีหนูวิ่งพลาดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีคนมาดูแลปุ๊บหนูก็จะหายไป คือเขาทำรายละเอียดได้ดีมากๆ แล้วเราสามารถซูมดูได้หมดเลยครับ ว่าข้างในเขาทำอะไรบ้าง แต่ละห้องทำอะไร อาหารใกล้หมดแล้ว ตอนนี้เรามามีปัญหาในเรื่องของอาหารเนี่ยแหละครับ คนที่อยู่ในนี้ครบแล้ว ทีนี้ก็ดูว่ากำลังการผลิตอะเหลืออีก2นาทีกำลังคน 12 กำลังการผลิต มันมีวิธีหนึ่งก็คือต้องลองลุ้นก็คือใช้เวลาตรงนี้ครับ อ่ะ ลองดู เขาเรียกว่าเร่ง เนี่ยครับ ถ้าฟอร์ปุ๊บ ไฟไหม้ อันนี้เกิดหนูระบาดเกิดมีแมลงสาบยักษ์ก็ต้องช่วยกันฆ่า ส่วนคนนี้มีปืนเอามาเปลี่ยน มันจะฆ่าพวกนี้เร็วขึ้น เรียบร้อย มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ อันนี้ผลิตน้ำน่าจะเร็วขึ้นแล้วนะ ผมจะเอาคนมาผลิตไฟฟ้าขึ้นมา แล้วจะเอาคนนี้ออกไปท่องโลก เพราะคนนี้มีปืน ออกไปท่องโลกเลยครับ มีปืนด้วย เพื่อไปหาอะไรใหม่ๆเข้ามา ตรงนี้เราก็มีเอาท์เลท มีเสื้อ2ตัว ได้ค่าประสบการณ์เยอะมากเลยคนนี้ อ่ะ เรียกกลับมาดีกว่า ทีนี้มาดูว่าใครเหนื่อยบ้าง คนนี้ เหนื่อยแล้วเอาไปพัก แล้วหาผู้ชายสักหนึ่งคน โอเค คร่าวๆของวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มันน่าจะนานเกินไปละ เดี๋ยวผมมาค่อยมาต่อ EP 2 แล้วกันว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไง อันนี้ก็คือแนะนำคร่าวๆวิธีการ สร้างบ้านใต้ดิน แล้วก็ดูแลเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำ แล้วก็อาหาร ในส่วนของโรงอาหารก็จะมีคนดูแล และแต่ละส่วนมันก็จะมีเวลาความสามารถ ไม่แตกต่างกันไป ถ้าบางคนเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะสามารถทำให้ สร้างทุกอย่างได้เร็วขึ้น ตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำ แต่เดี๋ยวก็น่าจะผ่านไปได้ละ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆสำหรับเกมนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆช่องไอสารด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ